สวัสดีครับพี่น้องชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกวิธีเข้าเกียร์ของเกียร์ splitter ครับของฟูโซ่240คันนี้ครับเริ่มจากเกียร์ถอยครับ เกียร์ถอยควรจะอยู่ในตำแหน่ง low ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแต่ว่ามันก็ถอยได้ทั้ง high ทั้ง low ครับ ถอยเกียร์ low ครับดีดมา low แล้วผลักซ้ายสุดครับ ผลักไปข้างหน้าครับ นี่คือเกียร์ถอย ต่อไปเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง low ครับเริ่มต้นจากเกียร์หนึ่ง low ครับ เกียร์ต่ำสุด เหยียบคลัตช์ ผลักมาซ้ายสุดแล้วดึงมาข้างหลังครับ ต่อไปมันจะเป็นหนึ่ง high ครับหนึ่ง high ผลักมาข้างหน้า แล้วเหยียบคลัตช์มันจะเป็นหนึ่ง high ครับ ต่อไปเกียร์ที่สองครับ มันจะเริ่มจาก2 low ครับเกียร์ต่ำเนาะ เหยียบคลัตช์แล้วผลักไปข้างหน้าตรงๆครับนี่ ต่อไป2 high ครับผลักไปข้างหน้าครับแล้วเหยียบคลัตช์จะเป็น2 high ครับ ต่อไป3 low ครับดีดมา low อย่าเพิ่งเหยียบคลัตช์ แล้วก็เหยียบคลัตช์ดึงเกียร์มาข้างหลังตรงๆครับนี่เป็น3 low ต่อไป3 high ครับดีดไป high แล้วเหยียบคลัตช์ จะเป็น3 high ครับ ต่อไป4 low ครับดีดมา low ล้อเลยครับเหยียบคลัตช์พร้อมผลักคันเกียร์ออกขวาแล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ เป็น4 low ครับ ต่อไป4 high ครับดีดไปที่ high แล้วเหยียบคลัตช์ครับ จะเป็น4 high ครับต่อไป5 low ครับ ดีดมา low เหยียบคลัตช์ดึงคันเกียร์มา ข้างหลังครับผลักขวาดึงคันเกียร์มาข้างหลังครับจะเป็น5 low ครับ ต่อไป5 high ดีดไป high ครับ แล้วเหยียบคลัตช์ครับเป็นเกียร์สุดท้ายครับ5 high ครับ10 speed ครับรถคันนี้ครับ แต่ว่า สำหรับการใช้งานนะครับ สิขับลัดเกียร์ก็ได้ครับแล้วแต่ครับแล้วแต่ความเหมาะสมครับที่เฮ็ดให้นี่ก็คือไล่จากเกียร์ต่ำไปหาเกียร์สูงทุกเกียร์เลยครับคลิปติดลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับปูนปูน